ไปค่ะ วันนี้จะพาไปดูเด็กๆหัดปั่นจักรยานนะคะ ก็คือน้องมีตังกับพี่ต้นไม้ น้องมีตังหลังจากที่ไม่ค่อยอยากปั่นจักรยานก็ตอนนี้เริ่มปั่นส่วนพี่ต้นนะคะ อยากขี่จักรยานไฟฟ้า ก็เลยให้ ลองฝึกนะคะ แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าด้วยอายุน้องยังเล็กก็ภาวะการตัดสินใจอาจจะยังไม่ ดีเท่าไหร่ก็เลยต้องคอยประกบค่ะ แล้วก็บอกน้องว่าค่อยๆไปนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นถนนสายหลังนะคะ ที่ติดริมน้ำก็บรรยากาศจะดียังมีบ้านเก่าๆให้ชมกันอยู่ค่ะ ซึ่งรถก็จะไม่ค่อยมีวิ่งเท่าไหร่นะคะ เส้นนี้ แต่ถ้าเป็นถนนสายหลักก็จะน่ากลัวค่ะ น้องก็จะปั่นเรื่อยๆนะคะ เลาะริมน้ำมาก็นี่นะคะ ด้านข้างจะเป็นแม่น้ำยมนะคะ เดี๋ยวจะถึงที่นี่เรียกว่าเขื่อนเรียงหินนะคะ หรือว่าเป็นสนามเด็กเล่นหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายของอ่าชุมชนส่วนหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ปั่นตามถนนไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำยมที่นกพูดถึงนะคะ แม่น้ำตอนนี้มีน้ำเต็มเลยค่ะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มีพายุเข้านะคะ ทางเหนือก็จะไหลลงมากันที่นี่นะคะ แล้วก็จะไหลลงไปสู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ ด้วยแม่น้ำยมที่บ้านเราจะมีขนาดกว้างกว่าที่อำเภอเมืองนะคะ พอไปถึงอำเภอเมืองปุ๊บ พอแม่น้ำยมแคบมันก็จะเกิดน้ำท่วมค่ะ อันนี้ถึงลานกว้างแล้วนะคะ ก็จะให้เด็กๆไปปั่นจักรยานเล่นกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีรถนะคะ เด็กๆก็สามารถเล่นกันได้อย่างปลอดภัยค่ะ แล้วก็คอย ดูแลอยู่ห่างๆนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เด็กปั่นเล่นกันเลยค่ะ